ไม่สนค่าไฟเปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์ทั้งบ้าน เปิดบ้านพักยุโรปใบเตยสุธีวันไร้แววสามีโดนสั่งห้ามเข้าประเทศเพื่อนบ้านคู่ของนักร้องสาวลูกทุ่งใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยามกับสามีดีเจแมนพัฒนาพลที่ถูกโยงในข่าวพิงกี้มีการไปขุดคลิปรวมถึงบทสัมภาษณ์เก่าๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินของใบเตยและดีเจแมนออกมาพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงดูร่ำรวยแบบก้าวกระโดดขณะที่ลำบากการคนในวงการบันเทิงไม่ค่อยมีงานการแต่สามารถใช้เงินซื้อของได้เป็นสิบล้านจนกลายเป็น วี วี ไอ พี อีกด้วยก็ขุดพบคลิปพาชมบ้านหรู ห้าสิบ ล้านออกมาอย่างต่อเนื่องโดยอีกคลิปที่พูดถึงก็คือใบเตยเคยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่าได้เปิดแอร์ให้กับเฟอร์นิเจอร์ทั้งบ้านเปิดทั้งวันแบบฉ่ำๆไม่ห่วงค่าไฟเพราะไม่ได้เป็นคนเสียสามีเป็นคนเสียนอกจากนี้ยังมีของวางอยู่ทุกจุดของบ้านอีกด้วยในขณะที่ชาวเน็ตมีการเข้ามาตั้งข้อสงสัยจากคลิปที่เห็นต่างๆมากมายนุ่งกางเกงขาสั้นเมืองหลวงมานามาประเทศบาเรนขณะเดียวกันก็ได้มีคนไทยไม่สบายใจไม่เหมาะสมและไม่ถูกกาลเทศะของที่นี่เพราะประเทศดังกล่าวเคร่งศาสนาอาจถูกมองไม่ดีและอาจถูกตำรวจจับได้ใบเตยสุธีวันพาลูกสาวและแม่ไปเที่ยวต่างประเทศโดยได้พาไปประเทศสิงคโปร์ระบุข้อความเอาไว้ว่า first time for baby underscore เวทมนต์ hashtag baby เวทมนต์ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านใบเตยสุธีวันนั้นไม่ได้มีความคิดมากใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับข่าวที่ออกมาดีเจแมนเคลื่อนไหวหลังใบเตยพาลูกสาวหนีเที่ยวต่างประเทศโดยทางดีเจแมนได้ออกมาโพสต์รูปภาพของภรรยาและลูกสาวพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าหนีพ่อเที่ยวอีกและดวงใจทั้งสองพ่อทำงานนะคะคิดถึงที่สุด